มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตจับผิดนักร้องสาวรุ่นใหญ่คนนี้กำลังท้องหรือเปล่า นักร้องสาวตัวท็อปแห่งยุค 90 อย่างนัทมีเรีย เรามักจะเห็นผลงานมากมายของเธอ และไม่นานมานี้เธอจับไมค์ขึ้นคอนเสิร์ต ล่าสุดนะคะเผยช็อตการแสดงโชว์ของสาวนัทแต่ว่าชาวเน็ตแห่หลุดโฟกัส ทักบริเวณหน้าท้องของเธอ พร้อมทั้งตั้งข้อสงสัยกันว่ากำลังตั้งครรภ์หรือเปล่า เช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าเราไม่ได้คิดคนเดียว พี่นัทมีน้องหรือเปล่านะ ใช่เลย พี่นัทท้องแน่ๆ มีน้องเหรอคะ ถ้าจริงก็ยินดีด้วยค่ะ พี่นัทมีเรีย 49 ถ้ามีน้องจริงคือสุขภาพสุดยอดมาก แต่ถ้าไม่ใช่เราต้องชื่นชมนะคะ อายุเข้าเลข 5 ได้แบบนี้คือสุดยอดมากๆ ไม่ต้องไปดูดอะไรออกจากร่างกาย ออกกำลังกายคุมกินเอง หน้าหุ่นผิวโคตรเลิศ นัทท้องเหรอคะ เราคิดว่าคุณนัทท้องคิดถูกไหมน้อคุณนัทท้องหรือเปล่า ยินดีด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องรอคุณนัทออกมาเคลียร์ชัดๆ ด้วยตัวเองนะคะ ว่าสิ่งที่ทุกคนคิดนั้นใช่เรื่องจริงหรือเปล่า ชาวเน็ตจับผิดนักร้องสาวรุ่นใหญ่คนนี้กำลังท้องหรือเปล่า เอ๊ะ ยังไง ท้องเหรอแม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ